สวัสดีครับผมวันนี้มาเจอกับสีคิ้วรวมรถอีกแล้วนะครับลูกค้าวันนี้เรามีภารกิจไปส่งรถกันที่จังหวัดแพร่นะครับผมนี่กับเจ้านี่เลย Ford Ranger 4 ประตูสีส้มครับผมตัว Wildtrak เลยนะนี่ลูกค้าซื้อแบบไม่เห็นรถอีกแล้วนะครับผมตอนนี้เวลาเกือบจะตี 3แล้วนะครับผมไปส่งรถกัน สวัสดีครับผมตอนนี้เราก็มาถึงกันที่จังหวัดแพร่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมนี่เลยกับ Ford Ranger 4 ประตูนะครับผมเดี๋ยวเราไปคุยกับลูกค้ากันว่าทำไมลูกค้าถึงเลือกออกรถกับทางสีคิ้วรวมรถกันนะครับไปคุยกับลูกค้ากันสวัสดีครับผมลูกค้าเห็นรถคันนี้ได้ยังไงครับ
คือน้องเขาไลฟ์สดครับผม คนหล่อๆนั่นแหละ
ชื่อโจ้ใช่ไหมครับ
ชื่อโจ้
ก็คือลูกค้าซื้อรถแบบยังไม่เห็นคันจริงเลยเพิ่งเห็นวันนี้วันครั้งแรกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพิ่งวันนี้เพิ่งเห็นของจริง
เพิ่งเห็นของจริงวันนี้เลยค่ะ
แล้วเห็นคันจริงแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ถูกใจครับ
ชอบมากเลย
ชอบมาก
ผมขับผ่านมาหลายจังหวัดเนี่ยเต็นท์รถก็เยอะเยอะลูกค้าไม่ได้ลองดูเต็นท์รถแถวบ้านเลยใช่ไหมครับ
ครับไม่เคยดูเลย
ก็คือเห็นคันนี้ปั๊บถูกใจเลย
ถูกใจเลย
ก็เลยเอาเลย
ครับ
โอเคมีอะไรอยากฝากบอกให้กับคนที่จะออกรถกับทางสีคิ้วรวมรถไหมครับ
ก็เต็นท์นี้คือคุณภาพดีครับ
ตรงปกสวยงามค่ะ
ไว้ใจได้ตรงปกครับ
โอเคขอบคุณมากครับผมสำหรับใครนะครับผมที่กำลังมองหารถสวยๆดีๆแบบนี้รอติดตามทางเพจเราของเราได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ทริปต่อไปสำหรับวันนี้ก็แล้วเจอกันครับผมสวัสดีครับ